สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ พระกริ่งนเรศวรเพชรกับรุ่นอัศวิน ตำรวจพลมค่ายนเรศวร วัดห้วยมงคล สองห้าห้าศูนย์ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงเลือดหมูนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของ องค์พระชัดเจนนะครับ สำหรับพระกริ่ง นเรศวรเพชรกับรุ่นอัศวินก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอา เนื้อปลอกลูกปืนที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับองค์พระความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับ สำหรับเนื้อปลอกลูกปืนก็จะมีการ ติดพยัญหลวงปู่ทวดไว้ที่หน้าอกด้านขวาขององค์พระนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมา มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็ เพิ่มเสน่ห์กับองค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ลักษณะรายละเอียดที่ ฐานขององค์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะของ ฐานบัวคว่ำบัวหงายฮะ ลักษณะของ กลีบบัวทั้งเจ็ดกลีบนะฮะ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ ฐานขององค์พระ ที่ฐานขององค์พระที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีชื่อของพระกริ่งครับ สังเกตความคมชัดของตัวอักษรนะครับ กริ่งนเรศวร อัศวินฮะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นของพระกริ่งนะครับ คมชัดแล้วก็ สวยงามมากนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ สำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี โค้ดนะครับ สำหรับโค้ดก็จะอยู่ที่ใต้ฐานของ องค์พระนะครับ สังเกตที่ฝาปิดกริ่งนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นโค้ดนะครับ ก็จะเป็นรูปของพระนเรศวรทรงม้าศึกนะครับ ที่ด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็น ตราสัญลักษณ์เครื่องหมายเชิดชูเกียรตินักโดดร่มนะครับ ที่ด้านข้างซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นหมายเลขประจำองค์พระแต่ละองค์นะฮะ สำหรับเนื้อปลอกลูกปืนก็จะมีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ แปดพัน องค์นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ สวยงามมากครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ สำหรับพระกริ่งรุ่นนี้ก็มี ประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับสำหรับผู้ที่ได้ บูชาอาราธนาพกพาติดตัวนะฮะ สวยงามคมชัดและก็ชัดเจนมากนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระกริ่งนเรศวรเพชรกับรุ่นอัศวินของวัดมงคลออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็เป็น พระกริ่งที่ได้จัดสร้างให้กับ หน่วยรบพิเศษ ตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้ก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ แปดพัน องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใด ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ